กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมช่องเกมก็ มีข่าวนะฮะไดโบนะฮะมาเร็วแล้วมาเร็วแล้วนะฮะสิ้นสุดการรอคอยนะฮะกำหนดแล้วว่าพร้อมเปิด Open Beta อย่างเป็นทางการ 2 มิถุนายนนะฮะซึ่งเดือนพฤษภาคมอาจจะเป็นการทดสอบนะฮะ อาจจะเป็นการทดสอบใหญ่เนาะแล้วตอนนี้มันจะเปิดจริงๆแล้ววันที่ 2 มิถุนายนนะซึ่ง แบบดูแล้วไม่แน่ใจว่าจะมี cross platform หรือเปล่า แต่ว่า อาจจะมีนะฮะ Mobile and PC เพราะว่ารู้สึกว่าตัวอย่างที่ให้ดูเนี่ย ตัวอย่างใหม่ CT trailer ใหม่เนาะภาพมันสวยเหมือน PC นะฮะ ก็น่าจะผมว่าไม่แน่นะ เล่นใน PC ได้ด้วยมือถือได้ด้วยนะฮะประมาณนั้นเลยนะฮะ ก็จะมี6คลาสนะฮะไม่ล็อกเพศนะ ก็จะมี raid boss รองรับอะไรเงี้ยก็น่าสนใจนะ ถึงฉากมันจะอึมครึมหน่อยแต่ว่า แฟนครับ ไดโบไม่ควรพลาดนะฮะเหมือนโทไลท์นะฮะแต่ว่าโทไลท์จะเล่นแบบ ภาพมันจะมีสีสันหน่อยนะฮะแต่อันนี้ภาพมันจะเป็นแบบว่า อย่างสไตล์ของใครของมันเนาะแต่ว่าผมบอกเลยว่าเห็นเนี่ยผมเห็น gameplay แล้ว มันเหมือนเกมคอมนะฮะ ผมว่ายังไงก็น่าจะ cross platform นะ ดูแล้วมันละเอียดมากนะก็น่าเล่นสุดๆเหมือนกันนะผมก็ เนี่ยดูเห็นไหมบอสใหญ่ พอไปตี raid boss เนี่ยต่างๆได้ ค่อนข้างจะโอเคนะหลายๆท่าน รอคอยอยู่เนาะโดยเฉพาะท่านวิรัตน่าจะชอบนะอันนี้ ท่านวิรัตน่าจะรอคอยแบบ อย่างยาวนานก็ไม่รู้เป็นไรนะท่านวิรัตก็ไม่ได้เล่นทางสร้างกับผมนะ เขาคงจะรอเล่นเกมนี้เกมเดียว หลายคนก็ ชอบแนวนี้ก็จัดไปนะคน อย่างว่าเนาะผมก็คิดถึงมันวานเพราะว่าอาจจะลอง ยาวๆเหมือนกันนะไม่แน่ผมแม่งเล่นทุกเกมแหละถ้าไม่ต้องห่วงนะแต่ว่าเกมไหนเล่นยาวก็ต้องติดต่อกันอีกทีนึงเนาะ <laughs> ฝากวันที่27ด้วยนะเดี๋ยวเราจะมีเกมที่เราต้อง stream ด้วยเนาะใครที่เป็นสาวกช่องผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง mtogame ด้วยก็มีข่าวสารมาบอกสำหรับเกมใหม่สิ้นสุดการรอคอยเนาะก็ไม่นานนะพฤษภาคมมิถุนายนก็แค่วันที่2เองนะพฤษภาอาจจะทดสอบ ก่อน โอ้โหน่าเล่นมาก ผมว่าเล่นใน PC ดีกว่าเยอะนะฮะ มันจะได้กลิ่นไอเหมือนสมัยก่อน นี่ฮะ8คนตี raid boss นะฮะสุดยอดนะฮะ สวยมากกราฟิกทำมาดีมากสุดๆไปเลยนะฮะ ก็อนาคตจะเป็นยังไงก็ต้องลองดูอ่ะท่านเกมไหนมันเราก็เล่นทุกเกมแหละนะ ยังไงก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะฮะใครยังไม่ลงทะเบียนไว้ลงด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆก็น้ำลายคงจะไหลกันเยอะแล้วแหละ <laughs> เตรียมรอเปิดจริงแล้วกันนะเจอกันใหม่สวัสดีครับ